สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องลำนำล่องนภาในตอนที่ 73 ถึงตอนที่ 75 นะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เอ๊ะ นี่มันเรื่องล้อเล่นหรืออย่างไร ท่านอาจารย์ ท่านออกจากการปิดด่านฝึกตนแล้วอย่างนั้นหรือ ตาเฒ่าหัวรุนแรง เหตุใดเจ้าถึงได้บูมบามเช่นนี้ ในเมื่อเจ้าได้ให้ข้ากลับมาหารือกัน แล้วเหตุใดไม่รอสักหน่อยเล่า เร่งรีบประกาศให้ทั่วล่ารับรู้เช่นนี้ ไม่กลัวว่ามันจะเกิดการฆ่าฟันจนคลื่นโลหิตโหมกระหน่ำหรอกหรือ เจ้าเฒ่าหน้าขาว ข้าไม่ได้เรียกเจ้ามาหารือ แต่เรียกเจ้ามาเก็บกวาดปัญหาต่างหากละเจ้าสัมผัสได้ถึงสิ่งปกติหรือไม่ ปานวิญญาณฟ้าดินที่กำลังจะเหือดแห้งนี้ อีกไม่นานเราสรรพสิ่งที่พึ่งพาปานวิญญาณจะตระหนักได้ว่า หากไม่บรรลุถึงระดับที่มีอายุขัยยืนยาวที่จะผ่านช่วงนี้ไปได้ ก็ต้องแย่งชิงทรัพยากรเพื่อยกตนเองและทะลวงขึ้นไปเท่านั้น หากไม่แย่งชิงก็มีแต่ถูกแย่งชิง ถึงตอนนั้นสิ่งที่ทำได้ก็มีเพียงรอคอยให้อายุขัยหมดลงอย่างสิ้นหวัง เจ้ายอมรับเถอะว่า มหัตตภัยแห่งฟ้าดินอุบัติขึ้นแล้ว ศิษย์พี่พวกเราควรจะทำเช่นไรดี ชุนจวินเจ้ากลับไปที่เพิงไหลไปรายงานข่าว แล้วท่านเล่า ชายยันนำทางพานางเซียนน้อยทั้งสองคนกลับไปกับเจ้าด้วย แล้วท่านจะทำอย่างไร ข้าจะพาอาจารย์อาน้อยหลบหนีสู่มหาสมุทร ท่านเสียสติไปแล้วอย่างนั้นหรือ ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องทันสวรรค์ของท่านจะถูกชักนำมาหรือไม่ วิชาย่ำวายุของท่านไม่อาจพาเขาหลบหนีทันสายฟ้าของเขาได้ด้วยซ้ำ ไม่มีทางอื่นแล้ว มาดูกันว่าข้าจะทำลายผนึกของท่านอาจารย์ได้หรือไม่ หยุดเลย หือ เจ้าศิษย์เนรคุณ ข้ามอบผนึกให้เจ้าเอามาใช้เช่นนี้อย่างนั้นหรือ ท่านอาจารย์ ผู้อาวุโสไทซางสวีเฟิง เอ๊ะ โอสถทองอายุ13 ปี จงคุ้มครองอาจารย์อาน้อยของพวกเจ้าขณะฝ่าด่านเคาะอยู่ที่นี่ ศิษย์รับคำสั่ง ท่านอาจารย์ นางเซียนกูถงถูกจงหมิงซางเซียนโจมตีจนขอบเขตล่วงหล่นยามนี้ถูกจองจำไว้ที่ใต้เกาะ น้ำใจนี้อาจารย์จะต้องตอบแทนนางแน่นอน ผู้นำตระกูลไปหลีขอเข้าพบข้าอย่างนั้นหรือ ข้าไม่มีเวลาหรอกบอกมันใส่หัวไปซะ เขามีธุระอันใดหรือ เรียนท่านเจ้าสำนักท่านมหาปรมาจารย์กระบี่ผู้นำตระกูลไปหลีจ้งยืนอยู่หน้าประตูทางเข้าศาลากระบี่เขากล่าวว่าให้ศาลากระบี่ส่งมอบตัวฆาตกรที่สังหารน้องชายของเขามาซึ่งก็คือศิษย์ของศาลากระบี่เฉินอาถิง สหายน้อยชิงชางจือสหายเต๋าละวีเฟิงมาโดยไม่ได้รับเชิญเช่นนี้มีเหตุอันใดอย่างนั้นหรือ เรียนผู้อาวุโสจงหมิง เสี่ยวเต้ารับคำสั่งท่านอาจารย์มาเชิญท่านไปยังเพิงไหลเพื่อปรึกษาหารือ สหายเต๋าละวีเฟิงคือสัตว์เทวกิเลนคือเผ่าพันธุ์สัตว์มงคลผู้มีเมตตาที่สุดในใต้ล่าไม่เคยทำร้ายชีวิตใดเนื่องจากข้อจำกัดทางสายเลือดนี้หากข้าไม่ลงมือทำร้ายพวกเจ้าก่อนแล้วพวกเจ้าจะเชิญข้าไปด้วยวิธีใด หรือว่าจะอาศัยตำราขุนเขาทะเลเก้าแผ่นดินในมือสหายน้อยอย่างนั้นหรือ ผู้อาวุโสอย่าได้เข้าใจผิดไปผู้อาวุโสละวี่เฟิงและตำราขุนเขาทะเลเก้าแผ่นดินเล่มนี้มาเพื่อช่วยผู้เยาว์ในการเดินทางเพียงเท่านั้น หากผู้น้อยไม่อาจเชิญท่านไปด้วยกันได้การกลับไปเรียนท่านอาจารย์ให้มาเชิญท่านด้วยตนเองก็หาใช่เรื่องลำบากอันใด ผู้อาวุโสจงหมิงกรุณาไปกับพวกเราได้หรือไม่ เอาเถอะสหายน้อยโปรดนำทางข้าเองก็ไม่ได้พบสหายเต๋าชางอูจือมานานมากแล้วจริงๆ ขอเชิญสหายน้อยนำทางอีกครั้ง ทำไมสหายน้อยคิดจะสอดมือเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องภายในของกูเซอร์ข้าอย่างนั้นเหรอ ผู้อาวุโสโปรดตามข้ามา อาศัยอะไรยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่น้องชายของเจ้าถูกเจ้าหกน้อยสังหารจริงหรือไม่ต่อให้เป็นเรื่องจริงก็ต้องเรียกว่าสิ่งนี้เป็นการกำจัดปีศาจปราบมารเจ้าอาศัยอะไรถึงกล้ามาเรียกร้องเอาตัวคนของศาลากระบี่ไป ข้ายังไม่ได้คิดบัญชีกับเรื่องที่คนของเจ้าทำร้ายศิษย์ของข้าเลยด้วยซ้ำ ไปให้พ้นหน้าข้า เจ้าสี่ในศาลากระบี่ก็ฆ่าคนผู้นั้นไปแล้วไม่ใช่หรอกหรือ ไสหัวไป อาศัยว่าเมื่อ500 ปีก่อนตระกูลไปลีเสียสละจนเกือบทำให้ตระกูลสูญสิ้น ลอบสังหารผู้นำตระกูลของตนไปหลีเทียนสิงเพื่อยุติมหัตภัยฟ้าดิน อาศัยว่าคุณหลุนของพวกเจ้า อาศัยว่าคุณหลุนของพวกเจ้าสาบานว่าจะปกป้องสายเลือดสุดท้ายของตระกูลไปลี ซึ่งก็คือข้าและคนในตระกูลของข้า เอ๊ะ นี่มันปานวิญญาณผันผวนอย่างนั้นเหรอ ศิษย์น้องเจ้าจงเฝ้าระวังที่แห่งนี้เอาไว้ ข้าจะไปตามท่านอาจารย์มา ศิษย์น้องหญิงอาจจะกำลังทะลวงขอบเขต